Hallo.
สวัสดีค่ะ
Sobald Frühling.
Wie viel haben Sie jetzt Kühe in der Stall?
Kuhe.
Ja, wie viel jetzt?
Kuhe 26
26.
und Kälber und etwas Rinder. Total sind 51 Tiere. Von klein bis groß. Alles.
Und im Moment darf nur im Stall bleiben.
Ja, jetzt also Stall und
Draußen, ja, hab gesehen.
draußen einfach raus da, ja, genau.
Und bis wann darf sie wieder draußen?
Kommt auf Wetter drauf an. Wenn sobald Gras,
April oder Mai?
ja, also April sicher, vielleicht schon März, aber April sicher. Und wenn Boden gefroren und wenig Schnee, dann lasse ich die Kühe auch raus. In Schnee, zum einfach ein bisschen Sport betreiben. Und für die Jungen haben wir jetzt dieses, damit die Jungen besser wachsen. Und die Jungen können aber nach vorne zu den Kühen und da können sie auch von diesen fressen, mit Stroh und Heu.
Super.
Aber die Kühe können nicht vom sehr guten Futter fressen. Also qualitativ ist alles sehr gut, einfach vom Gehalt her nicht etwas weniger. Ja, ich hab's gehört, ja. Ja. Ja, ich bin da, ja. Gut, hab's gesehen. Und du kannst die Seite umkehren.
Wie alt ist diese beide?
Diese ist Daisy, wie alt ist Daisy? 1. April, das ist jetzt 10 Monate alt. Gestern 10 Monate alt gewesen.
10 Monate alt, zu groß.
Jawohl. Ja. Und die Kuh kann aber nicht herein. Das ist nur für die Kleinen.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มโคเนื้อสายพันธุ์แองกัสค่ะ อยู่ที่โนนาวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สำหรับในช่วงฤดูหนาวนะคะ วัวไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบยืนคอกค่ะ สำหรับอาหารนะคะสำหรับลูกวัวก็จะเป็นข้าวโพดหมักหญ้าหมักค่ะสำหรับแม่พันธุ์พื้นฐานก็จะเป็นหญ้าแห้งผสมกับฟางแห้งค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวของฟาร์มนี้จะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีอาหารเร่งเนื้อ ไม่มีสารเร่งเนื้อค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบบิโอค่ะ สำหรับในฟาร์มนี้จะมีวัวทั้งหมด 51 ตัวค่ะ เป็นแม่พันธุ์พื้นฐาน 26 ตัวค่ะ ที่เหลือก็เป็นลูกวัวในแต่ละรุ่นค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวของฟาร์มนี้จะเป็นการเลี้ยงแบบขายเนื้อลูกวัวค่ะ จะจับลูกวัวส่งในช่วงที่มีอายุ 11-12 เดือนค่ะ ชาวนาสามารถนำเนื้อของวัวมาขายที่ร้านของเขาได้ค่ะ วันนี้ Lert Farm ก็ได้อุดหนุนไปประมาณ 2 แพ็คค่ะ สำหรับการใช้เครื่องผสมอาหาร เขาจะใช้ผสมในช่วงเช้าค่ะ แล้วก็เทเอาไว้เต็มเลยค่ะ สามารถกินได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ สำหรับการแบ่งโซนสำหรับแม่พันธุ์แล้วก็ลูกวัวนะคะ ก็จะมีการแบ่งแยกกัน เพื่อที่ว่าอาหารที่ให้ลูกวัว ก็จะเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าที่เขาให้กับทางแม่วัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ